อ๋อ
พ่อเขาใส่เสื้อมึงคือเป็น
อันนี้ลงปลาครับเนี่ย
อันนั้นเสือตกปลากูอยู่หลังรถพอดีกูเลยมันเอามาใส่เปา
ปลามันก็
เปาไม่เอา
ปลาหมอเฮ้ยมันชอบตำเลย
พาน้องไปนั่งบนเสื่อที่เป็นที่น่ะพา
อุ้ย
ไปแล้ว
ไอ้แม็กเร็ว
อยู่แล้วอยู่
มาช่อน
น่าจะปลานิลเนี่ย
น้ำแห้งลงปลา
จับมือบักวันใหญ่
เนี่ย
จับมือนะมึงอ่ะ
โทรศัพท์กูอยู่ไหน
ดูหอยดิป้าลงหน้าไหม
ระวังปลา
อันนี้ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไร
ปลาใหญ่ไม่รู้
ปลาอะไรนี่ปลาช่อนอันนี้ปลาช่อน
มีหอยด้วยอ่ะ
นี่ปลาช่อนนี่ปลานิล
มีหอย หอยปลาเลอะเลย
นี่ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ย
ปลาค่ะ
ปลาช่อนนี่เนี่ย
นี่
ปลานิลปลาช่อน
ลือจับได้เหรอ
จับได้จับได้เอา
มาตาเห็นตัวใหญ่ไหม
ไหนตัวใหญ่
ตัวใหญ่นุ่ม
โอ้นี่ตัวใหญ่ตัวนี้เรามันกินตัวเล็กหมดนี่เนี่ยตัวนี้
ต้นมีตัวเล็กตัวนี้ด้วยใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยอันนั้นปลาหมอ
ตัวใหญ่
อันนี้ปลาหมอครับ
ตัวใหญ่จริง
เห็นไหมปลาหมอนี่ตัวใหญ่
ตัวนี้ตัวนี้สวยอ่ะ
โอ้ยอย่าไปตั้นมันอย่าไปยุ่งมันตัวนั้นปลาดุกปลาดุก
อันนี้สวยอ่ะ มันสวยอ่ะ
ครับ
เจ็บไม่ได้
จับไม่ได้นั่นปลาดุกเดี๋ยวปัก
แต่เบาโตตู
ครับ
ได้จับนิดหน่อยถึงมันจะไม่ตัด
ใช่
นั่นนั่นนั่น
เจ็บมือ
เอาอาคารที่ไม่เจ็บโยนมา
ปลา
นี่ปลาเนี่ย ปลา เห็นไหม
ครับเห็นครับ
เอาขี้เกียจจับแล้ว
เปาลูกตกนะ
เฮ้ยเปามันไม่กลัวจริงๆว่ะเฮ้ย แล้วมึงเอาไม้ไปเขี่ยอะไรวะ หากินเฮ้ย
นี่ตัวใหญ่ไหมแปะซะ หนีครับหนี แม่ปลาหนี เนี่ยโอ้ปลาหนีดูปลาหนีตัวเบลอเลย ตัวเท่าคนเลยเนี่ยเอา อ้วนมาก เห็นไหม ตัวเท่าไอ้เปาเลย เห็นไหม
อะไร
ไปจับ
แบบ มาจะ เดี๋ยวว่าไม่จะติดนะ
เล่นไม่ได้ เออ น้ำ
อันนี้หว่านกี่ทีเลยนี่
สองครับ
อ๋อ สองทีเนี่ย นี่หว่านสองครั้ง
ไม่ได้หว่านลาก อ้าว
เนี่ย
เป็นตัวถ่วงความเจริญ
หว่านสองครั้งครับ นี่ นี่ นี่ดู นี่สงสัยคู่ผัวเมียกันเหรอวะนี่
เอาไม้แปะไว้ก่อน
ตัวใหญ่
อ๋อ มันโยนปลาที่นี่ ปลาถูกน้ำ
ไม่ใช่ มันโยนน้ำ
แปะไว้ก่อน
ต้นงิ้วโคตรใหญ่โคตรยาว
นี่อันนี้กองเชียร์
Thank you.
กองเชียร์ครับ สาว มีแต่โคลนนะครับ
มีคลิปไหม
แม่ไม่ทัน มันโยนไปแล้ว หนูนั่งหัวเราะ พอโยนฝามา ยกฝา
ปลาตะเพียน นี่ จะไปดู นี่ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมครับ จับเร็ว จับ จับเร็ว
อย่า มึงรู้จักว่าจับปลาสองมือน่ะ
นี่จับปลาสองมือ เฮ้ย จับปลาสองมือ
ครับ ยังไม่ได้ไล่ของไหนเลยแม่ กดก่อน
อ๋อ นี่ตัวน้อยแล้วใครจะจับ โอ้ อย่าจับนะปลาหมอ มันปัก ปักมือ นี่กองเชียร์ กองเชียร์เสื้อแดงครับ นะ เชียร์พ่อเชียร์พ่อ เห็นไหม
ก็หาปลาไงปลามันอยู่ในน้ำเดี๋ยวโดนเลย
เนี่ยเชียร์พ่อนะ เชียร์พ่อหาปลา นี่อีกคนหนึ่งไงเชียร์พ่อ
ใช่จับปลาจับปลาไปทอดเหรอ
นะครับ นี่นี่
เอาไปทอดกินค่ะน้ำจิ้มหมึกแกะแล้วเราจะปลาบีบี น้ำจิ้มไม่อยาก
จะตีน้องเนาะเดี๋ยวไม่โดนตา เดี๋ยวไม่โดนตากัน
พ่อเอามาเล่น
ใช่
หนูเอาพี่โบเอามาเล่นมาใหม่
เออเอามาเล่นทำไม
หนูเอาไว้จับปลา
จะไประวัง ระวังแย่ตากันนะ นี่
เมื่อกี้หนูเห็นมันเหมือนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน
เมื่อกี้หนูจับปลา
วางรถลูกนะ
โอ้ มาแล้ว นี่ใครจะมาจับเร็ว โอ้ปลาตะเพียนนี่ ปลาตะเพียน นี่นะปลาตะเพียน นี่ปลาช่อนใหญ่ ต้องช่วยกันจับครับเนี่ย ตัวกันประมาณเท่าคน
เท่าคนไหม
เท่าเด็กน้อย เท่าเด็กน้อย รอดูรอดู อุ้มขึ้นมาเลยเด้อเดี๋ยวโยนไม่ไหวนะ
ใครจับมากู ปล่อยนะเดี๋ยวไม่อยู่
ไปอีกไป
จับปาก เอาจับยัง
ไปอีกเดี๋ยว
เอาเหยียบไม่เหยียบท่อแตกนี่นะ ฮะไม่เหยียบท่อแตกนี่
ไปนู่นไปนู่น
มาทางนี้ดิ นี่ตัวยังใหญ่
นายเหยียบน้ำ นี่เหยียบน้ำนั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้
เอาอุ้มมาเลย
เฮ้ยอย่าไป
เดี๋ยวตามไปดู เอาตามไปดู
แหมเดี๋ยวกูถีบเขากู อีเฟิร์สมันบอกว่าเท่าของกูน่ะ
ไม่ใช่
ถ้าใหญ่ขนาดนี้กูไม่มีคนอื่นเลยเด็กซัด
เฮ้ยไม่ว่าไงวะ
เราดูตามไปดู โอ้กระโดดออกเลยนี่เนี่ยตัวมันครับ
ถ้าใหญ่ขนาดนี้กูไม่มีคน
นี่
อื่นดีว่าเอ็มหากินมา
ระวังเหยียบหอย
นี่ครับ เนี่ยเสียงบอกว่าเหนื่อยแล้ว3 รอบ รอบที่4จะไหวไหมนี่ ไม่ไหวก็พอแค่นี้
เดี๋ยวมันงอกล่าไว้อีกรอบนึงแต่ไม่งมหรอกยกขึ้นนี่
เมื่อคืนดึก
โอ้ระวังนะลูก
เมื่อคืนดึกไปหน่อยมัน
ใช่ครับคนลึก ดึงขึ้นยาก
นี่ลากอีกรอบหนึ่งลากแล้วไม่งม
แต่เขาเอง แต่เขาเอง
บอกนะ
โอ้โหดู คนที่รถมันพูดเลย
ครับ
ปล่อยล่าง
อ๋อปลาหมอมาไงเนี่ย แบงค์มาปลาหมอใส่
ตาพยาบาล
อ้าวมาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าไม่ใช่บานใช่ไหม
ลากวันลากวัน
ลากวัน ว่า
ลากวันมันบุก
เดี๋ยวนาย
ปลาสลิด มากปลาสลิด มีแต่โคลน
พักล่างก็โอ่งน่ะนายนู่นโอ่งนู่น นะ
ขึ้นนะ
ก็สูบไฟไว้กัน
<laughs> อันนี้หวานสาว
เตรียมเตรียม
ปูน
นี่ก็
อันนี้ปลาธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับนี่ปลาธรรมชาติ ปลาเขาโดยธรรมชาติ เนี่ยโคลนส่วนมาก
ทอนไปใหญ่เดี๋ยวนะ
เขาพอแล้ว เขาพอแล้ว ไอ้เวียเอาขึ้นได้แล้วพี่
เจ้าลากสองคน
ขาดเนี่ย
มา
นะครับเนี่ย
ให้โคนออกก่อน ฟังโดนน้ำ
น้ำน้ำน้ำ
นะนี่จะขึ้นถัง
อย่างเดียว ล่างด้วยนะ
พ่อมีถังนะ
ถังนะ โอเคเดี๋ยวหามา นี่เดี๋ยวไปดู ส่วนที่ได้นะครับ เมียลาก4 ครั้งนะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ นี่ ปลานิล ปลาช่อนลำบากแล้ววันนี้ นะครับเด็กมันลากนะครับ นุ่นอยู่ด้านนู้นอีก ปลานิลใหญ่ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะนะครับ เดี๋ยวทำบุญไว้ให้ ยังไงก็ตายอยู่แล้วนะครับ